ขบวนผ่าน เซ็นทรัลโคราชครับเพื่อจะมุ่งตรงไปรวมกันที่หน้าลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับ ขบวนคาร์มอบโคราชครั้งที่3เรียกร้องวัคซีนต้องฉีดวัคซีนคุณภาพทั่วประเทศ ขบวนคาร์มอบครั้งที่3ครับเรียกร้อง ขอให้รัฐบาลซื้อวัคซีนคุณภาพมาฉีดกับคนไทยทั่วประเทศ ทำไม่ได้ออกไป ออกไป ออกไป
เรามาร่วมเป็นกำลังใจเพื่อขับไล่ประยุทธ์ให้ออกไปรัฐบาลนี้ทั้งคณะ อย่าให้ได้อยู่ต่อไป โอกาสที่เหลือน้อยจะเป็นโอกาสของเรา รีบขยับ รีบขยับมันออกไป อย่ารออย่าถอย ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป เสียงมอเตอร์ไซค์ร่วมด้วยนะครับประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป
หน้า เซ็นทรัลโคราชครับ ขาเข้าเมือง มุ่งไปเป้าหมายจุดรวมพล บริเวณสนามหน้าลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีโคราชครับ ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายครับคาร์มอบโคราชครั้งที่3เรียกร้องเพื่อให้รัฐบาลซื้อวัคซีนคุณภาพมาฉีดให้คนไทยทั่วประเทศไทยครับ ทำไม่ได้ออกไป ออกไปออกไปเท่านั้นเองครับ ไปกรุงเทพด้วยไง ไปกรุงเทพด้วยไง ไปกรุงเทพด้วยไงกรุงเทพนัดใหญ่วันนี้ ณัฐวุฒินัด ครั้งที่แล้วมันไม่มีณัฐวุฒิ เป็นมาแล้ว